ชุมทางดาวทอง
เอก เอกสิทธิ์ศิริสุข คุณครูจากขอนแก่นที่วันนี้เขามีทีเด็ดมาโชว์
กรุณากดโหวตให้ด้วยนะครับ ID 10 ครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ
พี่ครับอยู่อำเภออะไรครับพี่
อยู่อำเภอชุมแพเลยครับ
อำเภอชุมแพ
ครับผมตอน
เป็นพี่คนโตของแซคชุมแพใช่ไหม
นี้ย้ายแล้ว
ย้าย
ย้าย
เป็นญาติกับแซคชุมแพใช่ไหม
เป็นน้องรู้จักกันครับ
พี่เป็นน้องเขาอีกเหรอครับ
เขาเป็นน้อง
ตกใจครับพี่ครับผม
รู้จักกันตามภาษาคนบ้านเดียวกันนะครับผม
ครับพี่
เป็นทราบมาว่าเป็นคุณครูด้วยนี่
สอนอะไรครับพี่
อาชีพของเขา
สอนศิลปะครับกับดนตรี
อ๋อเป็นครูศิลปะ
จบอะไรมาครับ
เอกดนตรีสากลครับ
เอกดนตรีสากล
โอ้
แต่หน้าตาไม่น่ามีความรู้ขนาดนี้
ครับผม
คุณ
เลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันน่าจะจบทั้งนั้นในพวกเนี้ย
ก็ ครับก็เหมือนกันกับป๋าเทพนะฮะ
ครับผม
เอ้าเหมือนยังไงเหมือนยังไงเหมือนยังไง
หล่อเหมือนกันนะครับป๋า
อ๋อหล่อเหมือนกัน
ผมว่าจะเหมา ขนมป๋าไปอยู่ว่าจะเหมาให้หมดเลย
เอาไปทำอะไรฮะ
เหมาลง
เลี้ยงปลาดุกนะฮะ ปลาดุกไม่มีอาหารกินแล้วที่บ้าน
เหมาไปเลี้ยงปลาดุกเอ้า
เอาละครับขอเชิญครูทั่วประเทศช่วยกันโหวต ID 10 หรือ ID 10 นะฮะ
ครับผม
ครูเอกครับผมวันนี้ร้องเพลง
ครับ แผ่นดินไหวในใจอ้ายครับ จากยืนบ่ไหว เมื่ออายได้ฟัง คำลา คนที่หักสังฟ้า มือนี้สิเทียม อายไป หากเจ้าเบิดหา อายบ่อยากสิฝืนหัวใจ หากจนจากอายบ่ดึงใจให้เจ้า ร่วมทาง โอ้ ขอนั่งจะคลาวอยู่เฝ้าเลี้ยงอายเด้อลา อายยังผวา กับคำบอกลาจากนางมืดดับลงแล้วเส้นทางหักที่เฮา ห่วมสร้าง ชีวิตลำพัง ขาดนางอายยังบ่ไหว ปานแผ่นดินไหว หัวใจ ของอายไว้สั่นใจอยากจากกัน ตอนเธอบอกเลิกกันสาอายบ่ลืมตอนนายบ่ น้องลา บ่ว่าอายปวดหัวใจ เจ็บจนเกือบตาย แค่จะไว้คำลา คนที่บอกลา บ่ดอกว่าเจ็บซ้ำใด คนที่ขาดใจ เกือบตายบ่ น้องลา ที่อายอยากขอ หากความหักของอายมีค่า เก็บเอาไว้เด้อลา ให้รู้ว่า ยังมีอายคนนี้ โอ้ ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไหว สั่น ใจอยากจากกัน ตอนเธอบอกเลิกกันสา อายบ่ลืมตอนได้บ่ น้องลา ดูบ่ว่าอายปวดหัวใจ เจ็บจนเกือบตาย แค่เธอ คำลา
สุดยอดคุณต้ากทมตจวก็ทองจริง
ชอบมากครับแบบ ร้องเหมือนเป็นเวอร์ชั่นของครูเอกเลยนะครับ วันนี้ค่อนข้างลงตัวครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับขอบคุณครับ
เอกชุมแพ ครูเอกชุมแพ
น้องเอกเนี่ยเป็นคนที่มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ส่วนมากที่มาแข่งขันกันเนี่ยจะก๊อปปี้ให้เหมือนนะครับ คนที่เป็นต้นฉบับ แต่ครูเอกมีความเป็นตัวเองสูงนะครับ ต้าร์ตจวร้องเพลงแผ่นดินไหวในใจอ้ายไว้ดีมากนะครับ ใครที่เลือกเพลงนี้มา ต้องเข้าถึงเพลงจริง ๆ และวันนี้ครูเอกก็ร้องแผ่นดินไหวในใจอ้ายนะครับ เวอร์ชั่นครูเอกได้ยอดเยี่ยมครับ ขอบคุณ
โอ้โห
ยอดเยี่ยมเลย
นี่ถ้าผ่านนะผมเพิ่งจะฟังนี่เขาเพิ่งยอดเยี่ยมครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ก็ สุดยอดครับสุดยอด คือจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากมากยังลุ้นอยู่ว่าจะรอดหรือเปล่า ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับ ขอชื่นชมครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม
พี่สามารถครับ
สวัสดีครับครูเอกครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขอร้องให้ได้ไหมเวอร์ชั่นครูเอกฟังสักนิดได้ไหมฮะ
ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจะทน กรรมการมาโดน เจ็บจนทนไม่ไหว ขอร้องไห้ได้บ้างเมื่อท้อเมื่อทาเธองอหัวใจ คือมองบ่เห็นทางไป ขอร้องไห้และเด้อ ได้ บ่
ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดครับพี่เอครับผมเอาคนนี้แหละครับ พี่เอครับผมเอาคนนี้แหละครับ
โอ้โห โอ้โห พี่คิดว่าจะใช้สิทธิ์อินดี้ฟ้าผ่าไหมครับ
ผมใช้สิทธิ์ผมเอาคนนี้เลยครับ
การเป็นศิลปิน2 นาทีเปลี่ยนชีวิตเป็นศิลปินค่าย Big Love Music พี่ติดสัญญาที่ไหนหรือเปล่าครับ
ติดแต่สัญญาจ้างที่โรงเรียนนะ